สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Reading at Rama รายการที่จะทำให้คุณสะสมความรู้ทางด้านสุขภาพที่ดี เพื่อวันข้างหน้าร่วมกัน มีคุณผู้ฟังท่านใดบ้างคะ ที่มักจะมีอาการจามและคันขึ้นมาแบบกระทันหัน บทร่างกายจะแพ้อะไรสักอย่างก็แพ้ขึ้นมาแบบไม่ทันตั้งตัว จนต้องรีบคว้าหายาแก้แพ้มากิน แล้วยาแก้แพ้นี่ก็มีทั้งแบบที่กินแล้วง่วง กินแล้วไม่ง่วง แล้วมันต่างกันอย่างไร ควรเลือกกินยังไงดี คลิปนี้ Reading at Rama มีข้อมูลจากคอลัมน์ รามา อาร์ ดี ยู รู้เรื่องยา จากนิตยสาร AtRama เล่มที่ ห้าสิบหก ที่เขียนโดยเภสัชกรหญิงนันทพรเล็กพิทยา งานเภสัชกรรมคลินิก ฝ่ายเภสัชกรรม คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล มาช่วยไขข้อข้องใจเหล่านี้ให้ค่ะ ยาแก้แพ้คืออะไร แล้วมีไว้ใช้ทำอะไร ยาแก้แพ้เป็นยาที่ใช้ป้องกันหรือบรรเทาอาการแพ้ เช่น อาการแพ้ที่ทำให้น้ำมูกหรือน้ำตาไหล อาการแพ้อากาศ อาการผื่นคัน เป็นลมพิษ โดยยาแก้แพ้นะคะ จะเข้าไปยับยั้งสารก่อแพ้ ที่เรียกว่าฮิสตามีน ตัวฤทธิ์ของยาจึงทำให้บรรเทาอาการแพ้ได้ค่ะ ซึ่งยาแก้แพ้นั้นก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม คือยาแก้แพ้ที่ทำให้ง่วง และยาแก้แพ้ที่ไม่ทำให้ง่วงนอนค่ะ กลุ่มที่หนึ่ง ยาแก้แพ้กลุ่มดั้งเดิม หรือยาแก้แพ้แบบที่ทำให้ง่วงนอน ตัวอย่างของยากลุ่มนี้ เช่น คลอเฟนิรามีน ไดเฟนไฮดรามีน ไดเมนไฮดริเนต ไฮดรอไซซีน บรอมเฟนิรามีน ยาในกลุ่มนี้สามารถใช้รักษาอาการเยื่อจมูกอักเสบเนื่องจากภูมิแพ้ ที่มีอาการคัน จาม และช่วยลดน้ำมูกได้ดี นอกจากนี้ยังสามารถบรรเทาอาการเมารถเมาเรือได้ โดยให้รับประทานยาทุก สี่ถึงหก ชั่วโมงตามอาการ แต่ก็มีข้อควรระวังในการใช้ยานะคะ เพราะยากลุ่มนี้จะทำให้ง่วงซึม จึงควรระมัดระวังการใช้ยาในผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับการควบคุมเครื่องจักรหรือการขับรถค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีอาการข้างเคียงอื่นๆได้ด้วย เช่น จมูกแห้ง ปากแห้ง คอแห้ง ตาพร่า น้ำหนักตัวเพิ่ม แล้วยังมีข้อมูลอีกว่า ยาแก้แพ้ทำให้ความจำไม่ดีในผู้สูงอายุ และไม่ควรใช้ในเด็กอายุต่ำกว่า สอง ปี ดังนั้นจึงควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนรับประทานยาแก้แพ้กลุ่มนี้นะคะ ส่วนยาแก้แพ้ในกลุ่มที่สอง นั่นก็คือ ยาแก้แพ้กลุ่มใหม่ หรือยาแก้แพ้ชนิดไม่ง่วง ตัวอย่างเช่น ยาเซทิริซีน เลโวเซทิริซีน เฟโซเฟนาดีน และลอราทาดีน ยาแก้แพ้กลุ่มนี้จะดูดซึมผ่านเข้าสมองได้น้อย จึงทำให้กินแล้วไม่ง่วงซึมเท่ายาแก้แพ้กลุ่มดั้งเดิม รวมถึงผลข้างเคียงอื่นๆ อย่างจมูกแห้งปากแห้ง คอแห้งตาพร่าก็จะพบได้น้อยกว่ากลุ่มดั้งเดิมค่ะ อย่างไรก็ตามยากลุ่มนี้อาจให้ผลบรรเทาอาการน้ำมูกไหลได้ไม่ดีเท่ากลุ่มดั้งเดิม และยากลุ่มนี้ก็ให้รับประทานวันละหนึ่งครั้งนะคะ หากเปรียบเทียบการเลือกใช้ยาแก้แพ้แบบง่วงหรือไม่ง่วงแล้ว ยาแก้แพ้กลุ่มใหม่นั้นมีผลข้างเคียงน้อยกว่ายาแก้แพ้กลุ่มดั้งเดิม แต่ก็อาจให้ผลการรักษาอาการแพ้ได้ไม่ดีเทียบเท่ายาแก้แพ้กลุ่มดั้งเดิมค่ะ ดังนั้นการเลือกใช้ยาแก้แพ้จึงต้องพิจารณาว่าอาการของผู้ป่วยหนักขนาดไหน และสามารถรับผลข้างเคียงเรื่องความง่วง หรืออาการข้างเคียงอื่นได้มากน้อยเพียงใดค่ะ หากเป็นภูมิแพ้อากาศทั่วไป ก็อาจเลือกใช้ยาแก้แพ้กลุ่มใหม่ แต่หากเป็นหวัดแล้วมีน้ำมูกไหลมาก ก็อาจต้องใช้ยาแก้แพ้กลุ่มดั้งเดิมค่ะ ทีนี้ก็พอจะเข้าใจการกินยาแก้แพ้กันมากขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะคะ แต่อย่างไรก็ตามขอแนะนำว่าควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนรับประทานยาค่ะ ขอส่งต่อความห่วงใยไปถึงทุกๆท่านเลยนะคะ และขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับช่อง Rama Channel ด้วยนะคะ ในคลิปหน้าอยากฟังเรื่องอะไร คอมเมนต์กันไว้ได้เลย ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ